ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีสร้างกำแพงแก้วทอดณวัดลำมหาเมฆตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีในวันอาทิตย์ที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2555 ตรงกับขึ้น 5 ค่ำเดือน 12 เวลา 10 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐินเวลา 10:30 น.ถวายผ้ากฐินสามัคคีพระสงฆ์อปโลกและไปการผ้ากฐินที่อุโบสถเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ฉันเสร็จแล้วพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรเป็นอันเสร็จพิธีขอเชิญท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนทรัพย์ในการก่อสร้างกำแพงแก้ววัดลำมหาเมฆจึงขอบอกบุญมายังท่านทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพตามกำลังศรัทธาของท่านเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการก่อสร้างกำแพงแก้ววัดให้แล้วเสร็จไปได้ด้วยดีติดต่อได้ที่เจ้าอาวาสวัดลำมหาเมฆ 0819192183 0819192183 และขอเชิญสาธุชนทุกท่านกราบนมัสการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดลำมหาเมฆเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวท่านกราบนมัสการพระศรีอริยเมตไตรกราบพระบรมสารีริกธาตุกราบขอพรหลวงปู่ทวดกราบขอพรสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีขอให้ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัย 4 ประการคืออายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติสิริพิพัฒน์มงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีสร้างกำแพงแก้วทอดณวัดลำมหาเมฆตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีในวันอาทิตย์ที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2555 ตรงกับขึ้น 5 ค่ำเดือน 12 เวลา 10 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐินเวลา 10:30 น.ถวายผ้ากฐินสามัคคีพระสงฆ์อปโลกและไปการผ้ากฐินที่อุโบสถเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ฉันเสร็จแล้วพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรเป็นอันเสร็จพิธีขอเชิญท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนทรัพย์ในการก่อสร้างกำแพงแก้ววัดลำมหาเมฆจึงขอบอกบุญมายังท่านทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพตามกำลังศรัทธาของท่านเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการก่อสร้างกำแพงแก้ววัดให้แล้วเสร็จไปได้ด้วยดีติดต่อได้ที่เจ้าอาวาสวัดลำมหาเมฆ 0819192183 0819192183 0819192183 และขอเชิญสาธุชนทุกท่านกราบนมัสการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดลำมหาเมฆเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวท่าน กราบนมัสการพระศรีอริยเมตไตรกราบพระบรมสารีริกธาตุกราบขอพรหลวงปู่ทวดกราบขอพรสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีขอให้ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัย4ประการคืออายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติสิริพิพัฒน์มงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีสร้างกำแพงแก้วทอดณวัดลำมหาเมฆตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีในวันอาทิตย์ที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2555 ตรงกับขึ้น 5 ค่ำเดือน 12 เวลา 10 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐินเวลา 10:30 น.ถวายผ้ากฐินสามัคคีพระสงฆ์อปโลกและไปการผ้ากฐินที่อุโบสถเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ฉันเสร็จแล้วพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรเป็นอันเสร็จพิธีขอเชิญท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนทรัพย์ในการก่อสร้างกำแพงแก้ววัดลำมหาเมฆจึงขอบอกบุญมายังท่านทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพตามกำลังศรัทธาของท่านเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการก่อสร้างกำแพงแก้ววัดให้แล้วเสร็จไปได้ด้วยดีติดต่อได้ที่เจ้าอาวาสวัดลำมหาเมฆ 0819192183 0819192183 และขอเชิญสาธุชนทุกท่านกราบนมัสการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดลำมหาเมฆเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวท่านกราบนมัสการพระศรีอริยเมตไตรกราบพระบรมสารีริกธาตุกราบขอพรหลวงปู่ทวดกราบขอพรสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีขอให้ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัย4ประการคืออายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติสิริพิพัฒน์มงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีสร้างกำแพงแก้วทอดณวัดลำมหาเมฆตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีในวันอาทิตย์ที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2555 ตรงกับขึ้น 5 ค่ำเดือน 12 เวลา 10 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐินเวลา 10:30 น.ถวายผ้า